ສະບາຍດີທຸກໆຄົນ ສະບາຍດີ ที่เก่าที่เดิม ถามว่าเดี๋ยวนี้แม่น อ่า เดือนใด เดือน เดี๋ยวนี้เนาะก็แม่นเดือนสาม กลางเดือนสาม แม่นแล้วกลางเดือนสาม อ่า แต่ว่าอากาศนี่ยังเย็นอยู่ ตอนค่ำก็ยังหนาว แล้วก็นอนบ่ได้ นอน นอนลำบาก เพราะว่ามันนอน มัน มันเย็นเข้ากระดูก เจ็บกระดูกเนาะ เบิ่งสภาพอ้อมข้างบ้านเด้อ มีภูงามๆเนาะ อากาศก็เย็นสบายอยู่ เพราะว่ามันก็เริ่มร้อนแล้ว อากาศ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วเนาะ ก็บ่แม่นว่าร้อนแบบว่ามัน เขาเอิ้นว่ามัน อย่างน้อยมันก็บ่หนาวนะ เพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันกำลัง กำลังเข้าฤดูบานใหม่ หรือว่า Spring นั่นแหละ สิเว้าประสบการณ์ให้ฟัง ล่าสุดเดี๋ยวนี้เฮ็ดเวียก อ่า เฮ็ดเวียกเนาะ ชั่วโมงเฮ็ดเวียกทั้งหมดแม่นหกสิบสองชั่วโมง หกสิบสองชั่วโมง ปกติเนาะ ถ้าว่าเฮ็ด อ่า ปกติเฮ็ดเวียกเนาะแม่นมื้อหนึ่งแปดชั่วโมงหั้นนะ ห้ามื้อ <clears throat> แปดห้าก็สี่สิบชั่วโมง แต่ว่าอันนี้หัวหน้าให้มาเฮ็ดเวียก โอ ที ปกติพักสองมื้อ แต่ว่าในมื้อหนึ่งมื้อพักหั้นน่ะ ยังได้ ได้มาเฮ็ดเวียกให้เขาเจ้าอีก บัดนี้เฮ็ดเวียก โอ ที เนาะ ก็ส่ำกับว่าเฮ็ดเวียกเต็มเต็มมื้อหนึ่งเลย อ่า แปดชั่วโมง บ่แม่น สิบชั่วโมง เก้าชั่วโมงนี่แหละ และบัดนี้ถ้าว่าหกสิบสองชั่วโมงเนาะ เรามา เรามาเบิ่งว่ามันเกือบส่ำ มัน มัน มันเป็นอาทิตย์หนึ่งปลายเลย เป็นหยังคือว่าซั้น เพราะว่าแปด แปดชั่วโมง ห้ามื้อ แปดห้าก็สี่สิบ แปดหก สี่สิบแปด แปดเจ็ด ห้าสิบหก แปดเจ็ด ห้าสิบหก เจ็ดมื้อ ห้าสิบหกชั่วโมง ขนาดว่าเฮ็ดเวียกเจ็ดมื้อ ยังได้แต่ห้าสิบหกชั่วโมงซื่อๆ อันนี้แม่นหกสิบสองชั่วโมง overtime นะ แบบแต่ว่า แต่ว่าเพิ่นก็ไล่ ไล่แบบ แปดห้าสี่สิบนี่แม่น สี่สิบชั่วโมงนี่ก็แม่นไล่ตามปกติ แต่ว่าอีกซาวปลายชั่วโมงหั้นก็แม่น อ่า เพิ่นก็ไล่ให้เป็น overtime เออ ก็ ก็ไล่สูงแหน่หั้นนะ บัดนี้เราเว้าตามความซื่อโลด เพื่อทุกคนจะได้แบบสมเทียบกัน และเราได้ เราเฮ็ดเวียกหกสิบสองชั่วโมงนี่นะ อ่า เงิน เงิน เงินนี่เราบ่ได้เป็น เราบ่ได้ได้เป็นเดือน แต่เราได้เป็นอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งตัด อาทิตย์หนึ่งตัด อาทิตย์หนึ่งส่ง อาทิตย์หนึ่งส่งหั้นนะ เข้าบัญชีธนาคารเลย เออ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เข้าบัญชีธนาคารเดะ ถ้าผู้ใดมาเฮ็ดเวียกอยู่อาเมริกานี่ก็ต้องมีบัญชีธนาคาร เพิ่นจะบ่จ่ายเงินสด เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกฎหมายใหม่ คือแบบต้องผ่านบัญชีธนาคารเพื่อให้รู้การเคลื่อนไหวเงินของเรา เข้าออกเราต้องเสียภาษี และบัดนี้เราได้เนาะ เราเว้าตามความซื่อ เราได้แม่นหนึ่งพันดอลลาร์ หนึ่งพัน หนึ่งพันปลายหรือว่าบางเทื่อก็บ่ฮอด หนึ่งพันดอลลาร์ต่ออาทิตย์ แต่เราถูกหักภาษีบ่ หัก อ่า ประกันภัย หักนั่นหักนี่ เต็มเต็มเกือบสองร้อยดอลลาร์ เกือบสองร้อยดอลลาร์ และจั่งซั้นแหละเนาะ บัดนี้อาทิตย์หนึ่งแทนที่ว่าสิได้หนึ่งพันเต็มบ่ แต่เราได้ประมาณแปดร้อย บัดนี้ไปกินนั่นกินนี่กินอาหารกินอิหยังของแซ่บแซ่บ ซาวดอลลาร์อาทิตย์หนึ่งกะ และทั้งจ่ายค่ารถ Uber ค่าหยังอีก ภายในอาทิตย์หนึ่ง ก็สิยังเหลืออีก เหลือ เหลือใช้เนาะ ก็เหลือเก็บหั้นนะ ก็ประมาณหกร้อยดอลลาร์ แบบอยู่ อยู่แบบว่าก็บ่แม่นว่าประหยัดสุดสุดดอก แต่ว่า อ่า อยู่แบบประหยัดหั้นนะ แต่ว่าบ่ ยังบ่แม่นประหยัดสุดสุด ยัง ยังบ่เว้าเรื่องซื้อเสื้อผ้าซื้อนั่นซื้อนี่ ค่าเช่าเนาะ เราก็ได้แบบว่าเราก็อยู่นำกันกับน้าบ่าว แล้วก็ได้จ่าย อั่น นำกันกับน้าบ่าวหั้นนะ ก็เดือนหนึ่งสามร้อย หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ค่าครองชีพก็แพง เงินเดือนได้ดีอยู่ แต่ว่ามันแลกกับ อ่า ความเมื่อย มันเพลียร่างกาย และก็ได้แต่พักแต่มื้อเดียว มาเว้าประสบการณ์ซื่อซื่อ แต่คือ คือเคยลงอยู่ใน Facebook แหล้วว่ามาอาเมริกาชีวิตสวยหรูบ่ ก็บ่สวยหรู แต่ว่าเป็น เป็น อ่า ประเทศที่สามารถแบบว่าเฮ็ดให้เราตั้งตัวได้ ກໍຄືຄົນທີ່ໄປເຮັດວຽກຢູ່ເກົາຫຼີຫັ້ນແຫຼະ ຫຼືວ່າຢູ່ເຮັດເຮັດວຽກຢູ່ໄທ ມັນສາມາດຕັ້ງຕົວເອງໄດ້ຊື່ໆ ແລະກໍອ່າສາມາດຖ້າວ່າຜູ້ໃດທີ່ບໍ່ຂີ້ຄ້ານ ທົນກັບວຽກງານ ກໍສູ້ຊົນໄດ້ຫັ້ນນະ ຮະ ບາຍ.